เรื่องวางยาเบื่อหมาที่กำแพงเพชรนะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งอันนี้จังหวัดน่านหมาก็เป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้คนแทบจะฆ่ากันตายนะฮะลูกเลี้ยงที่ตัดสินใจเอามีดเนี่ยฟันแม่เลี้ยงยับเลยนะครับแล้วก็เอาลูกซองเนี่ยยิงซ้ำตามไปอีกดาบหนึ่ง
ค่ะ
แทบตายนะฮะสาหัสเลยนะ
ทำแม่เลี้ยงไปทำอะไรหมา
แม่เลี้ยงเลี้ยงหมา
อา
แล้วไม่ค่อยให้ข้าวมันกิน
อา
แล้วยังไปเอามาเพิ่มอีก3ตัว
ค่ะ
ลูกเลี้ยงก็ไม่พอใจนะครับบวกกับว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยเพิ่งทะเลาะกับเมียมาอีก
อืม
มันโมโหเห็นอะไรก็ขวางหูขวางตาไปหมดเลยเลยตัดสินใจก่อเหตุขึ้นนะครับทุ่ม 45 เมื่อวานนี้นะครับตำรวจสภ.เวียงสารับแจ้งเหตุยิงกันนะครับที่บ้านป่าแพะหมู่ 3 ในตำบลแม่คะนิงนะครับอำเภอเวียงสาจังหวัดน่านคุณผู้ชมฮะบ้านที่เกิดเหตุเป็นบ้านชั้นเดียวนะครับไปเจอรอยเลือดหยดเป็นทางเลยครับเนี่ย แล้วก็ไปเจอสภาพผู้บาดเจ็บก็คือนางมนเทียนอายุ 65 ปีคนนี้คือแม่เลี้ยงที่ผมบอกไปถูกฟันบริเวณท้ายทอยด้านซ้าย ถูกฟันแขนด้านซ้ายและถูกยิงด้วยอาวุธปืนลูกซองเข้าบริเวณต้นแขนซ้ายเต็มๆ
อืม
กระสุนฝังด้านในนะฮะแล้วหลายลูกด้วย
ค่ะ
ในขณะเดียวกันเนี่ยเจ้าหน้าที่เลยมีการเร่งนำตัวคุณมนเทียนคนนี้นะครับแม่เลี้ยงเนี่ยไปส่งโรงพยาบาลน่านแล้วส่วนทางฝั่งคนก่อเหตุคือลูกเลี้ยงคนเจ็บนะครับนายณัฐวุฒิอายุ 30 ปีหลังจากก่อเหตุไม่ได้หนีไปไหนเลยนะครับอยู่อีกบ้านหลังหนึ่งใกล้ๆกันเนี่ยแต่พูดจาไม่รู้เรื่องแล้วนะครับเนื่องจากเจ้าตัวอยู่ในอาการมึนเมา สุดท้ายเจ้าหน้าที่ต้องหิ้วปีกออกไปคุมตัวที่โรงพักแบบทุลักทุเล
ค่ะ
ว่าแบบนั้นเลยนะฮะเดี๋ยวให้ฟังตอนที่เจ้าหน้าที่ไปคุยครับ
อันนี้บ้านเขากันยิงเขาเนี่ยมันเป็นจะได้
ผมคือ จำมาได้เหรอ
จำไม่ได้แต่ว่าเขายิงแต่ก็
แต่ปืนผมเนี่ยผมจะไม่ต้องเห็นแล้ว
บ่ใช่แต่ว่ายิงคนเนี่ยคนเจ็บเนี่ยที่เขายิงเนี่ยยิงแต่ก็
ก็ผมยังบอกเรียกว่าปืนผมอยู่เนม
เมาก็คือเมาเดี๋ยวก็ว่ากันเนาะ น้องกัน บ้านอยู่ปุ่นครับลูกเอาลูกก่อนลูกก่อนลูกก่อน
นี่คุณผู้ชมฮะเรื่องนี้เริ่มต้นจากช่วงเช้าของเมื่อวานนี้นะครับตัวของนายณัฐวุฒิคนก่อเหตุเนี่ยทะเลาะกับเมีย
ค่ะ
แรงมากนะครับแล้วสุดท้ายเมียเนี่ยมีการโทรศัพท์ตามพ่อตา
อะฮะ
ตามพ่อตาให้มาที่บ้านแล้วให้เอาตัวลูกของณัฐวุฒิ2คน
ค่ะ
ลูกกับเมียเนี่ย
อือฮึ
เอากลับไปเลยให้ไปอยู่กับคุณตาก่อน
อ๋อ ค่ะ
นี่ณัฐวุฒิก็โกรธแล้วนะฮะคุณผู้ชมฮะพอโกรธเสร็จปั๊บปรากฏว่าไปดื่มเหล้าย้อมใจจนเมาพอเมาเสร็จปั๊บ ไม่พอใจแม่เลี้ยงต่อเพราะแม่เลี้ยงเนี่ยชอบเลี้ยงหมาแต่ไม่ยอมให้ข้าวหมานะฮะจนกระทั่งเมาจนถึงเย็นเลยครับตอนเย็นไปเห็นแม่เลี้ยง
อืม
ไปเอาลูกหมา ประมาณสัก3 เดือนได้เอามา3ตัวอุ้มมาจะเอามาเลี้ยงเพิ่มอีกที่บ้าน
ค่ะ
ณัฐวุฒิก็เลยไม่พอใจนะครับฆ่าหมาทั้ง3ตัวทิ้ง
อ้าว
ไอหมา3เดือนเนี่ย3ตัวเนี่ยที่แม่เพิ่งเอามา
ตอนแรกนึกว่าฟันคอแม่เลี้ยงเพราะรักหมาห่วงหมา
ไม่ใช่
อืม
โกรธนะฮะที่เอาหมามาเพิ่มอีกแต่ไอตัวที่เลี้ยงอยู่ก็ยังไม่ให้ข้าวมันฆ่าหมาทิ้งแล้วเอาซากห้มาไปทิ้งไว้ท้ายรถกระบะที่จอดอยู่หน้าบ้าน
โอ ค่ะ
พอแม่เลี้ยงมาเห็นว่าเอ้าฉันจะเอาลูกหมาเนี่ยมาเลี้ยง
แง
แล้วแกมาฆ่าทำไมก็เลยมีปากมีเสียงกันพอทะเลาะกันทีนี้แหละคุณผู้ชมฮะบานปลายณัฐวุฒิเลยเอามีดไล่ฟันแม่เลี้ยงพอแม่เลี้ยงล้มปั๊บปรากฏว่าเจ้าตัวเอาลูกซองคว้ามาได้
ค่ะ
ยิงซ้ำไปอีกดาบหนึ่ง
อืม
โอ้โหคุณผู้ชมฮะโชคดีว่าแม่เลี้ยงไม่ถึงกับตายนะฮะตอนนี้อาการสาหัสเลยทีเดียวในขณะเดียวกันตอนนี้ตำรวจสภ.เวียงสาเนี่ยก็คุมตัวในณัฐวุฒิอยู่แล้วนะครับแต่ว่ายังไม่สามารถสอบปากคำเพิ่มเติมได้เนื่องจากว่าเจ้าตัวเมาหนักจริงๆ
เมาแหละเมาเป็นเหตุแล้วก็ปัญหาครอบครัวบ้านตัวเองอะใช่ไหมแล้วก็ไปลงที่หมาโธ่เอ๊ย
เมาหนักมาก นี่นะฮะ
ทะเลาะกับแม่เลี้ยงอีก